ไปเลย เอ้ย เอา มองไม่ทัน โอ้เอาละครับวัยรุ่นชเวดากองสวัสดีทุกคนเลยนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Feeling Rock หนึ่งเก้าหนึ่ง กับเกม BeamNG.drive ครับผม อี พี นี้ครับท่านผู้ชมมาในกันแบบว่าวิ่งผ่าโซ่นะครับอ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะขับรถนะฮะมาด้วยความเร็วนะฮะและผ่ากลางโซ่ไปเลยผมจะมาดูว่ารถคันไหนนะฮะวิ่งผ่านโซ่ไปแล้วรถมันจะขาดรถมันจะพังนะฮะรถคันไหนจะมีปฏิกิริยาเป็นยังไงบ้างนะฮะต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าเกมนี้ค่อนข้างสมจริงนะฮะในการขับรถและการชนหรือการระเบิดอะไรต่างๆมันค่อนข้างสมจริงมากๆนะฮะถ้าเทียบในบรรดาเกมรถทั้งหมดนะฮะเข้ามาแล้วครับฝากกันหน่อยนะท่านผู้ชมนะกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะครับกดไลค์คลิปนี้ครั้งหน้าเราจะได้เจอกันใหม่นะฮะที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ต้องไม่ลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรับเตือนคลิปใหม่ๆในครั้งหน้าครับผม ไปฮะรถคุณปู่ติด speed boost ฮะเอาขอแบบซิ่งๆแล้วผ่าดงไปเลยฮะ เอาละจังหวะนี้ทางตรงซะด้วย เอ้ยโอ้ โคตรยับ ลงน้ำไปสิครับจังหวะนี้โอ้โห เออ มีเกี่ยวสะพานด้วยฮะ กระเด็นกระดอนเลยตัวเครื่องอยู่นี่ ปิวลงน้ำไปเลยส่วนที่เหลือ ดูสิโอ้โหตู้คอนเทนเนอร์คือยับมากอะ สุดจัดเอาไว้รอบนี้ฮะรถบรรทุกขนแลมโบ เอาขอแบบซิ่งๆฮะติดโทโบด้วยนี่เป็นไงผมติดโทโบไว้ที่ท่อถังน้ำมัน <laughs> โคตรเฟี้ยวไปดิ เออนี่ใส่ยาวๆฮะจะได้แรงๆเออขับธรรมดามันไม่ใช่รถบรรทุกปกติทั่วไปแล้วดูการติดโทโบไปไงอย่างเฟี้ยวความเร็วสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงไหม ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดว้าว กระชากเลยฮะโอ้โหตู้คอนเทนเนอร์ถึงกับสั่นไหว รถแลมโบฉันเออเทลงน้ำกันไปเลย โคตรแรง โอ้โหเป็นไงท่านผู้ชมสวยไหมฮะสมจริงไหมผมบอกเลยเกมเนี้ยนะฮะเวลาชนอะไรแต่ทีมันค่อนข้างสมจริงนะฮะ ยอดดูดิไฟยังพวยพุ่งอยู่โทโบฉัน <laughs> สุดมากฮะ นอนแงแก่ในน้ำเรียบร้อยเอาแลมโบตกน้ำไปเลยหายอยู่นี่เอาอยู่นี่แลมโบ รอบนี้ขอไปรถติด speed boost หน่อยฮะผมมีมีการชนด้วยผมจะผ่าโซ่ให้ขาดได้หรือเปล่าเนี่ย ต้องรอดูฮะ วี ตุ๊ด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 เอาละฮะท่านผู้ชมฮะมาแล้วโอ้ยโซ่หย่อนโซ่หย่อนมันดูจังหวะโซ่หย่อนนี้แหมตัดสบายเลยปะเนี่ย ตายหรือเปล่าตุ๊ดตุ๊ด อ้าวเช็ดโซ่กระเด็นครับผมแล้วก็บินไปเลย <laughs> รุนแรงมากอะโอ้ ถึงก็จมน้ำอะแหมมันชนไม่ได้มันสะท้อนกัน เออ เอาละผู้ชมฮะรอบนี้ครับขอเป็นรถเมซิ่งติดเทอร์โบกันบ้างนะฮะเฮ้มีคนขับกันด้วยเอาละฮะเราเข้าอุโมงค์แล้วขอใส่เทอร์โบแล้วกันจะได้ไวๆฮะ โอ้ภาพ บอกท่านผู้ชมนี้ก่อนเลยครับนี่เป็นอุโมงค์อุโมงค์ที่สร้างขึ้นมาในการวิ่งระยะยาวนะฮะ เอาละฮะโซ่อยู่ข้างหน้านี่เองครับตุ๊ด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  เอาละเว้ยเฮ้ยมาดูกันนะผู้ชมผ่าโซ่กันไปเลยอุ้ย เออเลย <laughs> ไอเวรเอ้ย กำลังมันเลย อีกรอบนึงนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ยังรู้สึกไม่สะใจยังรู้สึกว่ามันมีอะไรติดติดค้างๆนะฮะอ่า ขอแบบจะจะแบบว่าจังๆเลยนะรอบนี้ เอาให้เห็นภาพตอนจบด้วย วีดโอ้โหซิ่งมากท่านผู้ชมเหมือนรถรถจะปัดแล้วฮะ เอาละเว้ย มายืนรอดูแล้วฮะผมเอากล้องมารอดูแล้ว รอดูไปพร้อมๆกันนะท่านผู้ชมฮะจะ error อีกไหมรอบนี้ ตุ๊ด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  ว้าวมันทะลุรถไปเลยนะ error อีกแล้ว โอ้ยมึงจะ error เลยนักหนา เอายังไปได้ต่อยังไปได้ต่อ อ๋อมันแค่หยุดชั่วคราวครับ โอ้โห โอ้โหไถ่บ้านนะ เออ แหม มาพังตอนไถ่บ้านต่อฮะ บอกเลยว่ารถคันนี้พลาดไม่ได้ฮะรถกล่องติด speed boost โอ้ถ้าคนโดนเกี่ยวนี่ผมว่าคนน่าจะ ขาดครึ่งเลยปะเนี่ย <laughs> ลองดูฮะ อ่า ขับปกติก่อนนะเดี๋ยวค่อยใส่ speed ใกล้ๆฮะไม่งั้นเดี๋ยวแม่งปัด ไปเลยเอ้ย เอา มองไม่ทัน เออ ต้นมะพร้าวเอาไปแดกโอ้ย รุนแรงจัดโอ้เอาเอาไม่เกี่ยวดึงกลับ อะไรวะเนี่ยนี่มันแรงฟิสิกส์โลกอะไรครับเนี่ย โอ้โห เกี่ยวไปมีดึงกลับแล้วดู <laughs> แต่เหยียบมาต้นมะพร้าวแขนน้อยงองแงงงองแงงเลยมึงเอ้ย แรงจัดโอ้โห โคตรห่าตอนนี้ผมขอเป็นออฟโรดมากนะฮะอยากจะรู้เป็นยังไงนะนี่ล้อใหญ่มาเลยฮะไม่ติด speed ท่านผู้ชมน่าจะได้เห็นชัดๆนะฮะอาใส่ไนโตรไปด้วยนิดนึงฮะ เพิ่มความแรงนิดนึงฮะ โอเค ลองดูครับรอบนี้ล้อจะสูงนิดนึงนะครับ ท่านผู้ชมน่าจะมองกันทันนะแต่รอบนี้คงไม่น่าเกี่ยวต้นไม้แล้วฮะเพราะความเพราะว่าความแรงไม่ได้เยอะเหมือนไอ้เจ้าคันติดเทอร์โบเมื่อกี้นะฮะ เอาละฮะ หนึ่งร้อยหกสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ จังหวะนี้โซ่เกี่ยวโดนไหมโอ้ยโดนรถ เออโอ้โห หมุนจ้า ขา ขาไกลหน้าผาก เนี่ยแหละครับท่านผู้ชมที่มาเอาขาไกลหน้าผากอะโอ้เหมือนชีวิตมึงเครียดมาก ท่ามันโคตรเท่อะไรกันครับเนี่ยอย่างเฟี้ยวโอ้โห เท่จริงเลยท่า โอ้โหรถติดโทโบแดกซิ่งตามตรงกระโบท่านผู้ชมใส่โทโบแล้วแม่งบักเลย ดูดิ โอ้เดี๋ยว ไอ้มันขับที่ได้ล้อหน้าไม่แตะพื้น เฮ้ย โอ้ยล้อหน้าไม่แตะพื้นเอาใหม่เอาใหม่เอาออกดีกว่าครับไม่ไหวกลับมาที่รถแดกของเราฮะ รอบนี้ไม่มีติด speed แน่นอนฮะขับได้สบาย เออโอเคไฟลุก มาครับเอาใหม่รอบนี้ไม่ติด speed boost แล้วนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันเลี้ยวไม่ได้ ต้องค่อยไล่เครื่องครับ ไม่งั้นเดี๋ยวรถกระดกโอ้โหความเร็ว ห้าร้อยต้องมาแล้วจังหวะนี้ ทำรอบความเร็วได้ดีมากฮะรถคันนี้โอ้โหสี่ร้อยสามสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ ดูตัดโซ่ละกันเออรอบนี้โซ่สูงหน่อยฮะไม่ได้เจ็บตัวน้อยลงนิดนึงฮะ เฮ้ยยังไปได้ต่อเนี่ย เอาไปเล่นปะ <laughs> มาแหกโค้งตรงสะพานปะเถอะ เอาละฮะท่านผู้ชมมารอบนี้ครับของมาเป็นรถบรรทุกเลยนะฮะ ขนโคคาโคล่ามาเป็นขบวน <laughs> เอ้ยรอดได้ไหมเนี่ยเอ้ยได้โอ้โหจิวเชี่ยนะผมนึกว่าจะไม่รอดแล้วละ อาจจะขึ้นช้านิดนึงฮะเพราะรถบรรทุกค่อนข้างหนักนะ เอาละเรามีแรงส่งไกลฮะไม่ต้องห่วง พอเลยตั้งหนึ่งตั้งหนึ่งร้อยกว่าๆก็น่ากำลังจะชนสนุกเลยนะ มาดูกันนะโคล่าจะกระจุยหรือว่าโซ่จะกระจุยฮะ ไปสวยๆเลยลูก เอาละ เอ๊ เอาดูกันนะ ตืดตืดตืดโอ้ไม่ถึงร้อยความเร็วช้ามาก น่าจะชนแบบเบาๆนะฮะงานนี้ ปูด ตุ้ม เอา แค่เอาผนังเปิดนะฮะ ผนังเปิดกันเตลิดแบบเบาๆ ใส่ speed รอบนี้จะขอแบบใส่ speed ด้วยนะท่านผู้ชมนี่ผมเอาเทอร์โบเสริมมานะฮะจะได้แรงขึ้น นะช่วยช่วยปะเนี่ยโอเคน่าจะช่วยได้นิดหน่อยฮะ โอเคโอเคอุ้ยความเร็วขึ้นเยอะ เออรอบนี้แหละชนสนุกอะ ต้องใส่เทอร์โบด้วยมาถึงจะสะใจใช่ไหมล่ะเออจะมาชนแบบเบาๆแล้วจากไปแค่นั้นจบมันไม่ได้ โอ้แหละโอ้โหโอ้โหภาพมองไม่ทันเลยเว้ย เร็วมากฮะเร็วมาก พอเร็วหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงตุ๊ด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  มาแล้วฮะ จังหวะนี้ โป้งเออ อา อุ้ยเครื่องยนต์ <laughs> กระเด็นขึ้นข้างบนเลยอะ โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมยังไปต่อได้อะเพราะมันมีโทโบ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไอ้คอกหลุดหมดแล้วเออ โอ้โห เล่นสโคกพังยับเลยฮะ ก็ชอบอ่ะ นี่ รถใหม่แห่งวงการรถตู้แดกซิ่งนะพี่ชมดู ล้อหลังยังล้อหลังยังใหญ่ดูล้อหน้ากระจี้นึงนี่ ดูครับนี่ความซิ่งของมันเป็นไงอันแน่แบกยางได้ด้วยอย่างเฟี้ยวโอ้โหมีฉลับนิดหน่อยฮะโอ้โหปัดโอ้ <laughs> เดี๋ยว ยังไม่ถึงโซ่เลยเวน โอ้ยมันแรงอะไรเบอร์นั้นวะนะโอ้โหโอ้โห นี่สุดยอดความแรงรถยังไม่พังด้วยเป็นไงเล่า ทำเป็นเล่นไปนี่มันรถอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห โอ้ มาแล้วฮะรอบนี้นะจะขอแบบชนจังๆสักหน่อยเออ ปัดปัดปัดมากฮะเร่งเร่งเร่งความเร็วค้างไม่ได้นะผู้ชมปัดปัดชิบหายเลยฮะ เอาละความเร็วสองร้อยกว่ากำลังดี เฮ้ย มาจังหวะเทโค้งเอ้ย โอ้โห บอกเลยว่าดอกนี้ไม่ให้ผ่านนะฮะนิ่งกึ๊บ โอ้โห เหมือนช่วงล่างจะเสียหายนะฮะ โอ้ยเครื่องยนต์ยังใช้ได้อยู่ฮะแต่ control รถล้อไม่ได้ละ โคตรเฟี้ยว ไม่ได้นะฮะรอบนี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีพี่แกไม่ได้นะฮะมอเตอร์ไซค์สายซิ่ง วาย แซด เอฟ อาร์ หก ครับมา โอ้โหหลบหินหน่อยหลบหินหน่อยนะ จะสายละ จะสายไหมเนี่ย โอเค โอเคฮะจังหวะนี้ความเร็วสองร้อยต้องมาครับตุ๊ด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  โอ้โหเข้าหน้าพี่แกเต็มเต็มเลยฮะโอ้โห โอ้ โห บอกเลยว่า ยับสุดๆนะ เมื่อกี้เห็นพี่แกอยู่อยู่ในบ้านโอ้นี่อยู่ตรงนี้ฮะมันจูบต้นนอน <laughs> หน้าทะลุหมวกหรือไงเนี่ยโอ้โหบั๊กเลย แม่มันรุนแรงอะไรเบอร์นั้น ของแบบนี้ครับท่านผู้ชมดูฮะดำทะมึนเจียใครที่ชอบสีดำนี่ต้อง ฟินแน่ๆเอาละฮะไม่ล้มง่ายๆแน่นอนเพราะเรามีที่ประคองอยู่ข้างหลังแล้วถึงแม้มันจะสาย <laughs> ไอเวน เพราะว่ามันมีคนแน่เลยฮะมันเลยสาย ใช่ไหม โอเคไดโย โอ้ยนิ่ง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 ไม่สายแล้วฮะ โอ้ยไม่สายแล้วไม่สายแล้วสวยมากสวยมากไปเลยลูก เฮ้ยอ้า โอ้โหเข้าโซ่อย่างแรงโอ้ย เฮ้ยมันแรงมากเลยนะเว้ยท่านผู้ชมคันนี้ เฮ้ยมันโคตรจี๊ดผมชอบอ่ะ ผมเพิ่งรู้ว่ามีคันแบบนี้ด้วยฮะแม่มันมีที่รองทำให้แบบรถไม่ล้มนะ ชอบอ่ะ แรงๆแบบนี้ผมชอบชอบ เฮ้ย <laughs> แรงแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ ความเองสุดยอดรถมอเตอร์ไซค์ฮะ เอาละฮะพลาดไม่ได้นะฮะพี่แดกสายบ้าของเรา เรื่องทางตรงนี้มันอย่าลืมนึกถึงพี่แกเชียวนะเพราะพี่แกมาเพื่อที่จะ ที่จะ ฟรีสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะสามร้อยยี่สิบเก้า สามร้อยสามสิบ เอาละจังหวะนี้รอดูได้เลยฮะแรงกระแทก พี่แกไม่เคยทำให้ผิดหวังฮะ แตกฟินฟินครับงานนี้โอ้โหหมายถึงรถที่แตกออกนะฮะ แม่ โอ้โห เออ เป็นไงแล้วก็กระจุยไปสิครับ โอ้โหไม่ได้เล่นรถบิ๊กฟูดนานมากครับทุกคน มาขอจี้กันสักหน่อยฮะรถนี้น่าจะโดนตัดยางกันเป็นพืบเลยนะ ตรงนี้น่าจะตัดยางกระจุยฮะเพราะรถนี้เขาเน้นจะเวลาเราจะพังจะพังที่ยางก่อน รถที่สุดยอดมาก เอาละฮะลองดูเจอโซ่จะเป็นไงความเร็วหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ ฟีด ตุ๊ดตุ๊ดโอ้ย เบรกเลยฮะแม่ มาเพื่อหยุดโดยเฉพาะหูยาง ยางคือแบบเละเทะมาก เฮ้ยแต่ยังขับได้อยู่อ้าวไม่ได้ละ ติดโซ่ฮะ ต้องมาวางฝั่งนี้นะผู้ชมเออ มาฮะรถใหญ่ยักษ์ พอจะต้องสองร้อยแล้วฮะ โอ้ โห พี่แกมาเพื่อทำลายทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ฮะ ความเร็วหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง โคตรใหญ่ โป๊ะเอ้ยแทบไม่รู้สึกอะไรเลยมั้งน่ะโอ้โห แทบไม่รู้สึกอะไรเลยฮะ แต่จะพังเวลาชนมากกว่าครับ โอ้โหเปิดประตูทุกอย่าง ไม่ได้เลยฮะความอึดเราต้องนึกถึง Tesla Cybertruck อ่า มาลองดูฮะ Tesla Cybertruck จะผ่าไปได้ไหมมันจะพังวะ ขอแบบจังๆเน้นๆสักทีนึงเถอะ ไปลูกโชว์ศักยภาพให้เด็กมันดูหน่อยว่าเทสลาอย่างเราที่อีลอนเมกเอ้ยอีลอนโมกเอ้ยอีลอนมาร์กเอ้ยถูกแล้วนะฮะสร้างขึ้นมาดูกันนะจะเป็นยังไง เฮ้ยอีบ อ้าวสวยสวย เช็ดขึ้นบนครับโอ้โห แค่สะเก็ดแตกเล็กน้อยครับผม มันหล่อเท่เว้ย โอ้โห โอ้ เดี๋ยวนี่มันทางยาวเหรอฮะเนี่ย โอ้ ผมเพิ่งรู้ว่ามีทางยาวตรงนี้ด้วยโอ้ ยาวมากฮะ โอ้ เทสลาเราความเร็วได้เท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้แต่พี่แกเปิดได้ปิดได้สวยนะฮะไม่มีอาการแบบว่าพังเพิงเลยมีแค่แตกเล็กน้อยเอง อันนี้ถามจะพาผมไปไหนครับเนี่ยอยากรู้จริงมันมันสุดตรงไหนวะเนี่ยไอ้ทางงี้ หืม สุดตรงไหนเนี่ยพอเร็วได้แค่สองร้อยหกสิบเหรอ เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้ยอุ้ยอ้าว โอ้โหมาสุดทางพอดีนะท่านผู้ชม นอนหลบอยู่กิ่งไม้ไปเลยฮะ ท่านผู้ชมครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมอยากดูให้ผมอยากดูอะไรคลิปหน้าคอมเมนต์มาบอกกันได้นะส่วนเกม BeamNG.drive อยากให้ผมทำอะไรในเกม BeamNG.drive ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ นี่เป็นไรครับเนี่ย อ๋อล้อหมุน <laughs> ล้อหมุนฟรีอยู่ในน้ำอะ โอ้โหหมุนไม่หยุดเลย อย่าดูแลคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ต้องไม่ลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม